มาในตอนนี้นะครับเราจะไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนกันนะครับหลังจากที่ม็อบประชาธิปัตย์นั้นมีการยุบรวมเวทีไปที่สวนลุมพินีก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ย่านปทุมวันและใกล้เคียงนั้นต่างโล่งใจแล้วครับที่ไม่ต้องได้รับความเดือดร้อนจากการปิดถนนและก็การ์ดของม็อบพร้อมทั้งเรียกร้องให้แนวร่วมม็อบทุกเวทีที่เหลือนั้นไปรวมกันอยู่ที่เดียวด้วยติดตามได้ในรายงานครับ
ประชาชนย่านปทุมวันและใกล้เคียงพื้นที่ที่ม็อบประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏเคยยึดครองปิดแยกตั้งเวทีก่อนที่จะยุบรวมเป็นเวทีเดียวที่สวนลุมพินีต่างโล่งใจว่าจะไม่ต้องเดือดร้อนจากการปิดถนนและการตรวจค้นของกาดม็อบสุเทพอีกแล้ว และยังทำให้การค้าขายในย่านนี้กลับมาคึกคักเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง แตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่ม็อบประชาธิปัตย์ปิดถนนทำให้น้อยคนนักจะกล้าออกมาจับจ่ายใช้สอย เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยและการข่มขู่คุกคามจากกาดม็อบนกหวีดที่มีให้เห็นรายวัน โดยบางส่วนยังเห็นว่าการรวมเวทีของม็อบไปอยู่ที่เดียวกันยังทำให้สะดวกในการดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมเองที่มักจะอ้างฝ่ายตรงข้ามสร้างขึ้นมาแม้ยังไม่มีการพิสูจน์ทราบทางคดี นายทศกรชูทองพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งมีที่ทำการอยู่ใกล้แยกปทุมวันยังเห็นว่าการยุบเวทีออกไปจากแยกปทุมวันของม็อบประชาธิปัตย์ยังทำให้เกิดความเชื่อมั่นจากชาวต่างชาตินักธุรกิจและนักท่องเที่ยวด้วยเพราะเขตปทุมวันเป็นย่านธุรกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย
นักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ที่ อย่างเช่นที่มาบุญครองอะ แล้วก็รู้สึกว่าเขา มีความปลอดภัยมากขึ้น กว่าเมื่อก่อนที่มี มีเวทีอยู่บริเวณนี้ครับ มันก็จะ ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ชุมนุมเองอะครับ ผมว่าน่าจะไปรวมกัน ครับผม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า มือที่สามมันจะ กระจัดกระจายอยู่ยังไง
นายจำเนียนเจือจานพนักงานบริษัทอีกแห่งหนึ่งที่ระบุว่าการที่ม็อบประชาธิปัตย์เลิกชุมนุมปิดถนนส่งผลดีต่อการจราจรและประชาชนย่านนี้ก็ไม่ต้องระแวงเหตุการณ์รุนแรงโดยเห็นว่าการเจรจากันของฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้แต่ต้องมีกรอบกติกาภายใต้กฎหมายเท่านั้น
มีการเจรจาคุยกันแล้วก็ ยึดหลักกฎหมายเป็นหลักนะไม่ อย่าไปละทิ้งกฎหมายเพราะว่ากฎหมายมัน มันเราต้องนับถือกันทุกคนใช่ไหมฮะอ่าก็อยากให้ อยากให้คุยกันอยากให้พวกแกนนำพวกอะไรนะเขาคุยกันจะได้ประเทศชาติจะได้สงบรู้สึกดีรู้สึกดีที่ไปอยู่งั้นเพราะว่าการจราจรมันติดขัดไปหมดอะ ทำงานก็ลำบาก นะเดินทางลำบาก ต้องเดินทางอ้อมโอ้ยไกล เข้าไปทำงานในพื้นที่ก็ลำบากต้องโดนตรวจโดนอะไรเงี้ย ใช่ไหมเหมือนเหมือนไม่อิสระ อ่า
ก็คือไปรวมอยู่นู่นก็
ก็ดีดีดีแล้วอยู่นั่นนะดีแล้ว นั่นนะผมอยากให้ให้หนีให้หมดเลยนะอยากให้ย้ายให้หมดเลยเดินทางลำบาก
ส่วนเจ้าของร้านอาหารกิ่งเพชรย่านราชเทวีผู้นี้เปิดเผยว่า ม็อบประชาธิปัตย์ได้มาก่อกวนที่ร้านอาหารของตนเองระหว่างที่มีการชุมนุมที่แยกปทุมวันเพราะมองว่าตัวเองเป็นคนเสื้อแดงพร้อมทั้งอยากให้แนวร่วมม็อบประชาธิปัตย์ที่อยู่หน้ากระทรวงมหาดไทยและทำเนียบรัฐบาลย้ายที่ชุมนุมไปอยู่ที่สวนลุมพินีกับนายสุเทพผู้ต้องหาคดีกบฏด้วยเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง
ค้าขายไม่ค่อยได้ แล้วก็ รถก็ติด แล้วก็มาก่อกวนที่บ้าน
ลองลองเล่าเรื่องก่อกวนที่ไป
เออ ก่อกวนก็ ขี่รถผ่านมันก็ด่าว่า ว่าเราเป็นอะไรเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างนั้นแล้วก็เฟี้ยงขวดใส่ หน้าบ้านผม ผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ถ้าปฏิรูปก็ต้องคุยกันให้ให้รู้เรื่องว่า จะทำยังไง แก้กฎหมายยังไงแต่ให้ต้องให้ตั้งรัฐบาลให้ได้ซะก่อน ที่มาจากการเลือกตั้ง
นายธวัชยังกล่าวด้วยว่าไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของม็อบประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะการเรียกร้องนายกรัฐมนตรีที่ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งเพราะใครๆก็รู้ได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสื้อแดงว่าไม่เป็นไปตามระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย ทีมข่าว DNN รายงาน